สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเนาะจ้าเนาะ มันนี่มีกับข้าวแซ่บๆพี่น้องมีผักนี่น้ำ ผัก radish นะแล้วก็กะหล่ำไอ้กะหล่ำน้อย ผักกาดน้อยจ้ะผักกาดน้อยจ้ะแล้วก็ต้มบักเขือจ้า ต้มบักเขือโอ้ยผู้ผักกะสิน้ำลายย่อย น้ำพริกอีกแล้วจ้ากินข้าวต้องมีน้ำพริกเนาะพี่น้อง แล้วก็หมูสามชั้นอบจ้าหมูสามชั้นอบ เห็นบ่คือน้ำลายแล้ว หมูสามชั้นอบพี่น้องแล้วก็ย่ามกินเผ็ดแล้วก็กิน บักฮุงสุกจ้าพี่น้อง อันผู้เฮ็ดก็อยู่นี่ล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะมีแต่แนวแซ่บๆจ้ามีแนวกินแนวอยู่แซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีเป็นทางการจ้าพี่น้อง เบิ่งหัวข่อย
สวัสดีค่ะมากินข้าวรอบค่ำด้วยกันนะคะ
เบิ่งหัวข่อย เบิ่งหัวข่อยก็บ่ได้แก้พี่น้องเลิกงานมาก็หิวข้าว เอ็ดกับข้าวกับเอ่ยผ้ากินจ้าพี่น้อง เอ็ดกับข้าวพี่น้องเบิ่ง หมูย่างจะหมูย่าง พี่น้องดูนะคะดูนะคะ อร่อย หมูสามชั้น <laughs> จะไม่ต้องบ่นว่าปวดขานะ ท้องหนู
หิวเหรอ
แซ่บ หิวอยู่ แซ่บจ้ะพี่น้องแซ่บ น้ำพริกจ้า ลืมบอก พี่น้องคือหยังบ่จ้ะ บักเขือต้มจ้าบักเขือต้มจ้ะ บักเขือต้มกินกับน้ำพริก อร่อยเนาะ มะเขือต้ม
ยังไม่กินเลย
นาย <laughs> นายพลสะอื้นจ้ะ ซื้อคำซื้อบานนายพลสะอื้น มะเขือต้มมะเขือเผา
วันนี้น้ำพริกปลาทู
วันนี้กินน้ำพริกปลาทูนะคะ เปลี่ยนกันทุกอาทิตย์เลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วกินน้ำพริกปลาร้าวันนี้กินน้ำพริกปลาทู อร่อยอร่อยมะเขือน่ะ เนาะ กินเยอะด้วย
ซุปเผ็ดมาก
มะเขือแซ่บพี่น้อง คิดถึงมะเขือบ้านเราไอ้มะเขือขาวๆนะพี่ไหมเนาะ
อืม
มะเขือขาวๆบ้านเราน่ะ อยู่นี่ก็กินมะเขือมันเป็นสีม่วงๆพี่น้องมะเขือสีม่วงๆ แซ่บหลาย เมื่อวานเนี่ยเอื้อยปัญญาตากหิมะเมืดมือ นี่เป็นออนลาเพิ่น เพิ่นเล่นหิมะเมืดมือ <laughs> เพิ่นเลยออนลา มนุษย์มันน่าแปลกมนุษย์มันน่า เดือนเมษาก็ยังฝนตกอยู่โอ้หิมะตกอยู่โอ้ เพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ช่วงนี้เนาะ หิมะน่ะ อาทิตย์นี้ตกทั้งอาทิตย์อีกแล้ว
อากาศเปลี่ยนแปลง
อืม แซ่บก็แซ่บพี่น้องแซ่บหลาย อัน หน่วยนี่พี่น้องอันแดงๆสีชมพูเนี่ยกินแซ่บๆได้กินกับน้ำพริก อืมนั่นแหละ น่าอร่อยเนาะแบบนี้เนาะ
อืมก็
มันก็อร่อยจริงนั่นแหละ <laughs>
ชอบกินเลย ลองฝังไปในดินไม่มีวันตายเลยก็ตลอดปีตลอดชาติ
เนี่ยนะ เรามาปลูกมั่งสิ
ปลูกได้
เออเนาะ เรามาปลูกมั่ง
เรามาอบใส่ถุงให้มันใบมันงอกก่อน
เหรอ
หลังบ้านปลูกไว้สองปีละ
ได้กินปะ
ยังอยู่อย่างนั้นน่ะไม่กล้ากินอยู่หลังบ้านเพราะว่าคนเยอะ
ได้ เออเนาะ
กลัว ปลูกก็ดูเล่น ดอกมันก็สวย
พี่น้องจ๋า แซ่บจ้ะ
เสียงมันคนถางป่าเลย
<laughs> มันนี่กับข้าวถือกัน <coughs> หมูย่างกับน้ำพริกกับผักผักผัก แถมด้วยไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้กินตำแต่ก็กินตัวสุกมันนะคะบักฮุ้งจ้า ไม่ได้กินตำบักฮุ้งก็กินบักฮุ้งสุก อร่อยนะพี่น้อง
จ้ะ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บจ้าแซ่บลายเอาข้าวไปนะ
ไม่ว่าของ
แล้วก็กินเล่นเล่นคนนั้นกินเล่น
วันนี้กินข้าวเยอะมาก
ก็กินเยอะทุกวันนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่เฉพาะวันนี้ พี่น้องจ๋า อันเรื่องของเรื่องนะ มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวตื่นตีสามครึ่งไปเฮ็ดงานโอจ้าหอดคิ้วหมูข่อยอีกแล้วไปเฮ็ดโอพี่น้อง อันคำเดียวเลยล่ะพี่น้องอยากให้คำเดียวคือหยัง คำเดียว อยากได้
ตอนนี้รีบทำไปก่อนนะเดี๋ยวแก่ไปแล้วก็ทำไม่ไหว ทำไม่ได้
อืม แก่กว่านี้มีไหม <laughs> ยังแก่กว่านี้อีกเหรอ
อืม อายุยืนหมื่นปีอะ
สุก ไม่แก่กว่านี้สุก
จากสีดำกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วตอนเนี้ย ลูกกระตา
<laughs>
ตากลายสีน้ำตาลแล้ว ต่อไปก็สองปีกลายเป็นสีน้ำข้าวแล้ว
ไม่ได้เป็นฝรั่งนะไอ้ที่ตาน้ำข้าวนะ ตาบอด <laughs> แก่มากไง <laughs> พี่น้องมะเขือต้มจ้า มะเขือต้มกินกับน้ำพริก แซ่บแซ่บ เออไม่ได้กินข้าวแซ่บกินกับแซ่บซุมื้อนะ กับข้าวมันนั่นไปกินกับผักนะพี่น้องเนาะ กินกับผักกินกับอันเนี้ยแซ่บ
ออกมันๆเนาะมะเขือกับปลา
อืม จ้า
เออน้ำเจ้านะพร้อมกันเนาะ
อืม กินพร้อมกันจ้า ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บนะเคล็ดลับของการกินข้าวแซ่บ มาเบิ่งทุกข่อยกินแล้วก็สิกินน้ำกันกินเป็นหมู่กันแซ่บ บอกไปก่อน กินกันไปเว้ากันไปหัวโน่เฝ้าโน่หัวมวนจ้ะพี่น้อง แม่ดิสีชมพู แซ่บ
สีแดงไม่ใช่เหรอ
มันมองที่กล้องสีชมพู <laughs> เออ มันเหมือนอะไรบ้านเรานะ มันเหมือนลูกอะไรบ้านเรานะ มันคืนๆหน่อยหนึ่งนะ
หัวไชเท้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่เหมือนหัวไชเท้าเนาะ
มันหัวไชเท้าไงก็ลาดิดเหมือนกัน
เหรอ ล้วนละดิดมันกันแต่ใช้เท้ามันก็ละดิดอันนี้มันไว้ละดิดอันนี้มันเรดละดิดเหรอ
อันนี้มัน <laughs> พรอมลาดิด
เหรอ
ลาดิดไข่
พี่น้องจ๋า มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง เมื่อยเฮ็ดงานเมื่อยก็กินข้าวกินข้าวได้ก็ดีแล้วล่ะเพราะมีแห้ง เนาะ
ค่ะ
มีแรงทำงาน กันกินบ่ได้แล้วพี่น้องมื้อนั่นล่ะ <laughs> กันกินบ่ได้มื้อนั้นผิดปกติ ซับก็บ่ได้ก็เลยต้องยกกินเอาพี่น้อง
ใครจะใครจะได้ใครจะได้กินลูกใหญ่
เอา มันจะกินมะเขือ
มะเขือลูกใหญ่อะ
โอ้ ไอที่พูดมะเขือใช่ป่ะ
จ้ะ
ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะลูกงั้น เผ็ดแล้วเนี่ย เผ็ดพี่น้อง
กินพริกเราไม่ได้กินน้ำตาล
บางสันละ เพราะจังสันละกินบักพริกก็ไม่กินน้ำตาล แซ่บหลายจ้า ตื่นเช้าตื่นแต่เช้าพี่น้องตื่นแต่ตีสามครึ่ง ได้ยินเขาทางโทรทัศน์ก็บอกประกาศว่า อาจจะเป็นหิมะตกหรือฝนตก
หิมะตกก็ไม่กลัวฝนตกก็ไม่กลัวกลัวแต่ตกรถอย่างเดียว
หิมะตกไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่เกลียดมากเลยฝนตก
กลัวตกรถเมล์อย่างเดียว
ต้องไปตกที่บ้านหนูที่เมืองไทย ก็ขึ้นไปก็นั่งดีๆแต่มันจะไม่ตก รถเมล์
ตกหมายถึงว่า ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นรถเมล์ไง
<laughs> ขึ้นไม่ทัน อิ่มละจ้าพี่น้องเห็นไห้กินแล้วก็ไห้ไห้แล้วก็กินกินแล้วก็ไห้ เผ็ด เขาก็จะกินบักอันนี้พี่น้อง บักฮุ่งสุก อืม หวานมากเนาะ หวานหวานพี่น้อง บักฮุ่งสุกคือหวานแท้
หวานเป็นชุบน้ำตาลเลย
อืม แต่นี่ก็น่าซื้อเนาะ
เมื่อก่อนซื้อไปจืดชืดเลย
อร่อย แซ่บพี่น้องกินข้าวแล้วกับเผ็ด น่ะเผ็ดเห็นบ่ค่อยให้ <laughs> เผ็ดจนให้ กินอันนี้กินบักฮุ่งสุก บักฮุ่งสุกกินระบายดีพี่น้อง ผู้ใด ขับถ่ายยากกินบักฮุ่งสุกได้จ้า มันเป็นยาระบายเนาะ ถึงบ้านเฮาบักฮุ่งสุกหลายก็เอามากิน เก็บมากินมันถ่ายขับถ่ายดี
สมัย <coughs> สมัยก่อนอยู่กับพ่อกับแม่นะ ปลูกมะละกอแค่ต้นสองต้นแล้วก็เนื้อหนาเนาะ พ่อแม่พาเอามาผสมกับนม กินนมข้นหวาน
อ๋อเหรอ กินบักฮุ่งสุกพี่น้องแล้วกันนะ อยู่บ้านเฮามันหลายเนาะเอา กันเนี่ยผู้ใดมีบักฮุ่งสุกก็มัน กินขับถ่ายดีผู้ใดได้ถ่ายยากข่อยได้ ถ่ายดีปกติ <laughs> กินมาหมดแต่พี่น้องเอ้ยหมูกับบ่หมดบักเขือบักหยังน้ำกินมาหมดดอก อันเรื่องกินหมดบ่หมดดอก หลาย นั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เนาะอันกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งนะคะอันผู้ใดอย่าลืมเด้อ อันเขามาให้กำลังใจกันแน่เนาะพี่น้อง นั่นแหละ จะมีคลิปดีๆมาให้เบิ่งใหม่เรื่อยๆนะพี่น้องเนาะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะคุณนายจ้า
สวัสดีค่ะ